ไทยทำให้เกิดการสูญเสียในฐานะของความเป็นแม่นะคะ เราก็อยากจะวิงวอนให้ทุกฝ่ายสงบ ตลอดมา แต่ว่าก็ไม่เป็นผลสำเร็จ เนื่องจากบางฝ่ายก็ยังมีอาวุธสงคราม ซึ่งอาจจะทำให้ชีวิตผู้บริสุทธิ์อาจจะเป็นลูกของเราก็ได้ ต้องสูญเสียไป เพราะฉะนั้นการที่ทหารออกมานี้เราก็ยินดีนะคะ และเราก็มีความคิดว่าประเทศของเราเนี่ย ก็มีนโยบายหรือมีแนวทางในการปกครอง ที่เป็นแบบของเรานะคะ เราคนไทยมีสิทธิ 100% เต็มที่ที่จะ ให้พวกเราแก้ไขปัญหากันเอง โดยไม่ต้องการให้ประเทศใดเข้ามาแก้ไขให้เรา การที่เป็นมีทหารออกมาช่วยเราครั้งนี้นะคะ เราก็มีความภูมิใจและมีความพอใจ เพราะว่าทหารนี่คือส่วนหนึ่ง ซึ่งมีนโยบายของทหารเราก็ทราบดีว่าคือเป็นการรักษาความสงบภายในประเทศของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในจุดที่มาในวันนี้นะคะก็คืออยากจะให้ ต่างชาตินะคะที่ได้มีข้อแนะนำต่างๆกับข้อห่วงใยกับประเทศของเรานะคะขอได้โปรดเข้าใจค่ะว่าการรัฐประหารสำหรับประเทศไทยนั้น ซึ่ง เราผิดหวังมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานไม่มีครั้งใดที่ประชาชนออกมามากมายเท่านี้นะคะการศึกษาเราทำให้เรารู้จักประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นขอให้ต่างชาติอย่าได้เป็นห่วงนะคะขอให้ประชาชนคนไทยได้ปฏิรูปบ้านเมืองของเราด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งขอให้รอแสดงความยินดีกับพวกเรานะคะในอนาคตที่ประเทศไทยของเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
เราคือทุกคนและเราคือคนส่วนใหญ่ของประเทศในขณะนี้ วันนี้เรามาเฉพาะผู้แทนกันเพียง 40-50 ท่านนะคะแล้วเราจะมาทำภารกิจของคนไทยเพื่อจะบอกให้ชาวโลกได้เข้าใจและให้ชาวโลกเป็นขวัญกำลังใจกับชาวไทยให้ฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้ถูกไหมคะ อยากจะเรียนเชิญพี่ตันพูดถึงทีมของเรานิดนึงค่ะเราเป็นอย่างไร
ก็ขอเป็นพิธีนะคะขอสวด
นั่งให้เป็นแถวๆเป็นระเบียบเลยสวดมนต์นั่งเป็นระเบียบเลยอย่านั่งจับกลุ่มครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ขอการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในวันนี้
ขอการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในวันนี้
โปรดดลบันดาลประทานให้
โปรดดลบันดาลประทานให้
ประเทศไทยของเรามีความสงบสุขร่มเย็น
ประเทศไทยของเรามีความสงบสุขร่มเย็น
มีความก้าวหน้าในระบอบประชาธิปไตย
มีความก้าวหน้าในระบอบประชาธิปไตย
ได้ผู้นำที่มีธรรมาภิบาล
ได้ผู้นำที่มีธรรมาภิบาล
Io sono turista che han venido como si Ah, sí, y los que están sentados son Ah, ok. Sí.